สำหรับคลิปนี้ หลังจากที่ผมได้ พาพ่อแม่พี่น้องหว่านปอเทืองเนาะ ตั้งแต่วันที่สองครับ ไถแล้วก็หว่านแล้วก็ปั่น ฮะ และผมก็สิพาพ่อแม่พี่น้องมา เบิ่งลักษณะ การเกิดของปอเทืองเด้ ว่ามันเกิดจั่งใด ไอ้พื้นที่แล้งๆจั่งซี้นะครับพ่อแม่พี่น้องครับเดี๋ยวผมพาเบิ่งใกล้ๆนี่ครับ มันเริ่มเกิดแล้ว อันนี้ปอเทืองผมได้ คือหลังจากที่หว่านนี่ประมาณเก้ามื้อเด้อ เขาก็ได้ทยอยเกิดมาครับ เห็นบ่ครับพ่อแม่พี่น้องครับดิน แห้งๆแล้งๆจั่งซี้นี่ นี่ครับบางอันมันก็เริ่มเพิ่งงอกมาฮะ มันก็ยังเกิดครับพ่อแม่พี่น้องครับ บางอันก็เริ่ม โผล่ขึ้นจากดิน เห็นบ่พ่อแม่พี่น้อง ฮะ เฮาเฮาบ่ต้องเฮ็ดอิหยังเลยเด้พ่อแม่พี่น้อง แต่ว่าให้ดินลักษณะดินของเฮาเนี่ย มันมีความชุ่ม แต่อย่าเปียก ถ้าเปียกปอเทืองเขาสิเน่า ซุ่มเฮาก็ไถแล้วก็ตากดินพอให้ เวลาเฮาตีดินครับพ่อแม่พี่น้องเนี่ย ให้หน้าดินเขาเนี่ย บ่เป็นก้อน เพราะว่า ถ้าเป็นก้อนแล้วเขาสิดันดินบ่ขึ้น ลักษณะปอเทืองนะครับพ่อแม่พี่น้องครับ เดี๋ยวผมมาเบิ่งใกล้ๆลักษณะ นี่ฮะ เดี๋ยวผมเอาก้อนนี้ออกให้เบิ่งเด้อ นี่ นี่ครับ เนี่ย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  ถ้าก้อนดินมันถมเขาครับผม ผมดึงก้อนออกนี่นะ คือนี่ครับผม ถ้าเกิดเขาถมเขาแล้วเนี่ย เขาสิบ่มีกำลัง ในการดันก้อนดินเด้ มันมันบ่คือดินพวกที่หน้าดินเขาเป็นเรียบๆจังซี่เนี่ย เป็นผงๆเนี่ย คือเขาจะดันดันดินออกมาได้ครับ แต่ว่าถ้าเป็นก้อนนี่เห็นบ่ครับพ่อแม่พี่น้องผมเอาเอาออกซอยเขาเนี่ย เนี่ยฮะเดี๋ยว เห็นเห็นบ่นี่ต้น นี่ นี่ครับ คือลักษณะเนี่ยเนี่ยเนี่ยน้อยๆเนี่ยเนี่ยครับผมเนี่ยเนี่ยนี่นี่ครับ คือเขาสิงอโตเด้ มันมันมันต้องอาศัยการงอโต คือเขาสิดันดันดิน ถ้าเกิดเป็นดินก้อนจังซี่นะมาถมมาคุ้มเขาไว้เนี่ย เขาสิดันขึ้นบ่ได้ ครับพ่อแม่พี่น้องเห็นบ่ นี่มันก็มีหลายเลยครับเนี่ย ที่เขาดันขึ้นบ่ได้เนี่ย คือถั่วงอกเฮานี่แหละครับพ่อแม่พี่น้องปอเทือง เนี่ย เห็นบ่ครับ เขาพอดันดินขึ้นมาได้พอพ้นจากดินเขาก็ค่อยจะสิคายออกมาอย่างสิ นี่ครับเขาก็สิซี่ตั้งตรงขึ้นมา แต่ว่าลักษณะอยู่ในดินเนี่ยเขาสิงอโตก่อน เขาสิงอคือเขาสิเอาส่วนของนี่ครับพ่อแม่พี่น้องครับเห็น เดี๋ยวผมสีให้เบิ่งเด้อ นี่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  นี่เงาผมบังเนาะเนี่ย คือเขาสิเอาส่วนนี่นะดันดินขึ้นมา ถ้าดินเป็นก้อนเป็นหยังนี่เขาสิเกิดบ่ดี ฮะ ดังนั้น เราต้องเฮ็ดให้ดินเหมาะสม เขาก็สิคอยทยอยเกิดเพียงแต่ว่าเขาเจอหมอกเจอความชื้น เขาก็เกิดครับเขาเกิดง่ายครับปอเทืองนี่ครับพ่อแม่พี่น้องครับ เนี่ย ตัวนี้สิเห็นบ่มันมืดเนาะเนี่ย นี่ครับเนี่ย นี่ครับกำลังดันดินคือเกิดง่ายครับ น้ำเขาบ่ต้องไปใส่หยังเด้อพ่อแม่พี่น้อง ดินซุ่มๆเฮาไถแล้วก็หว่านแล้วก็ปั่นไปเลย ครับ เขาก็สิเกิด ก็สิทยอยเกิด พอเขาเกิดมาแล้วเฮาก็บ่ต้องไปเฮ็ดอิหยังเขาเลย น้ำห้ามเอาไปใส่ ปุ๋ยก็บ่ต้องใส่ เพราะว่าปอเทืองนี่เขาเป็นพืชตระกูลถั่ว เขาสิรากของเขานี่สิตรึงไนโตรเจนของเขาเองเขาสิเจริญเติบโตโดยตัวของเขาเขาสิกิน พวกปุ๋ยพวกอินทรีย์ จากดินนี่ฮะเขาก็สิเฮ็ดให้ดินของเขา มีปุ๋ยไปพร้อมเขาสิตรึงทั้งทางอากาศนี่ลงมาสะสมไว้ในรากไว้ในดิน ไว้เป็นปุ๋ยเขาครับผมพวก นี่นะครับคุณลักษณะพิเศษของปอเทืองนี่มันดีหม้องนี้คือ มันสิบำรุงดิน ถ้าเฮาเนี่ยอยากเฮ็ดเกษตรอินทรีย์ โดยที่บ่ใส่ปุ๋ยเลย ได้ครับพ่อแม่พี่น้อง แต่ปีแรกนี่เฮาก็หว่านไปก่อน ก็ไถกบ แล้วก็เฮาก็สิใส่ปุ๋ยน้อยลง คนที่บ่ได้เคยได้เข้าก็สิได้เข้าครับ คือ ถ้าผู้ใดอยากเฮ็ดปุ๋ยอีหลี เฮาหว่านแล้วก็ไถกบ คือค่าไถแค่สองร้อยครับผมใส่ปอเทืองอยู่ห้ากิโล ต่อไร่ นี่ ถ้าไปซื้อในก็ถือว่าแพงอยู่ครับโลละ สี่สิบบาทบางหม่อง แต่ ของผมที่ผมขาย ผมขายโลละสามสิบบาท แต่ถ้าเราไปขอเฮ็ดโครงการร่วมกลุ่มกันหลายๆเนี่ย ไปขอกรมพัฒนาที่ดินคือ เอาในมาปลูกเก็บเมล็ดพันธุ์เองแล้วก็ไว้จำหน่ายในกลุ่ม ที่ดินเขาก็ให้ยืมพันธุ์ครับแล้วเราก็คืนพันธุ์เขาไปเหลือนั้นเราก็ขายครับผมโลก็บ่แพงฮะ บ่ถือว่าแพง โลละสิบแปดบาท บางเจ้าก็ขาย ยี่สิบ ฮะ นี่แหละครับพ่อแม่พี่น้อง คือ การวางแผนการผลิตปลูกปอเทืองนี่ มันเฮ็ดบ่ยากเพียงแต่ว่าเราเข้าใจลักษณะการเกิดของเขา เพราะว่าหยัง ปอเทืองนี่มันบ่คือข้าวเด้ ถ้าเป็นข้าวนี่ คือเขาสิเกิดเนาะเดี๋ยวผมสิหาเบิ่งต้นข้าวนี่นี่ถ้าเป็นข้าวนี่ครับ นี่ คือเนื่องจากเขามีไอ้ปลายแหลมๆเนาะ เขาสามารถที่สิทิ่มแทง แล้วก็ คือ ดีดตัวเขามาได้ครับเดี๋ยวผมสิพาไปเบิ่งก่อนว่า มันเป็นจั่งใดตอนเขาเกิด นี่ครับ คือเขาครับนี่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  ฮะ เขาเขาก็สามารถแทงขึ้นมาเลยตรงๆครับผมนี่ครับเป็นนอ นอเข่าขาวๆเนี่ย นี่ครับผมนี่ นี่เดี๋ยวผมสิเอาขึ้นมาให้เบิ่ง นี่ ฮะ อืม อ๋อนี่เป็นนอปอเทืองเนาะ ฮะนี่ เขาสามารถ สิแทงขึ้น เลิกวันใดก็แทงได้ครับผม ถ้าเป็นเขา อ๋อไปใส่แล้วเนาะนี่ นี่ครับเขาอยู่เลิกเติบอยู่เด้ เนี่ยดินดินเลิกบันไดเขาก็แทงขึ้นมาได้ ฮะอันนี้เป็นนอเห็นบ่ครับนี่เป็นเขานี่ นี่ครับ คือลักษณะเป็นเขานี่เขาเขาสิเป็นนอ แท่งขึ้นจากดินเลย โอกาสที่เขาสิเกิดง่าย กว่าปอเทืองถ้าปอเทืองนี่คือ ถ้าหน้าดินมันแข็ง เขาบ่สามารถสิเก่งคือเขา แต่ว่าเขาแท้ๆนี่ก็ยากอยู่เด้ครับผมถ้าหน้าดินแข็ง เขาบ่สามารถสิแท่งขึ้นมาได้คือกัน นี่อันนี้เขาฝังโตอยู่เลิกเติบอยู่ได้นี่ เขาตัวนี้นี่ฮะเนี่ย นี่ครับ มันก็สิเป็นนอแท่งขึ้นมาเนาะนี่ลักษณะเขาเนี่ย ครับผม เมื่อเปรียบเทียบกับปอเทืองปอเทืองเขาต้องงอโต เอาเอาลำต้นเขาน่ะปลายยอดน่ะแท่งขึ้น แต่ว่าเขานี่เขาเฮ็ดเป็นเป็นนอขึ้นเขา เขาก็ทางขึ้นมาเลยฮะเนี่ยการเกิดของปอเทืองกับเขามันต่างกัน แต่พ่อแม่พี่น้องบอกครับว่าเขานี่แม่นสิเก่งปานใด ถ้าเกิดหน้าดินมันแข็ง หรือเขาปั้นบ่ดีเป็นก้อน สังเกตเด้อ เกษตรบางบางคนนี่เขาบอกว่า หว่านตอนหน้าแล้งแล้วมันมันโพ่งแวบ คำว่าโพ่งแวบคือมันบ่มีกำลัง กำลังในการที่แท่งขึ้นมาเหนือดินเนาะ พ่อแม่พี่น้อง อันนั้นมันบ่แม่นได้เขาเกิดอยู่ครับเขาเขาเกิดอยู่ แต่ว่ามันเกิดจากหน้าแล้งนี่คือดินมันแข็งหน้าดินบ่ซุ่ม เขานี่บ่สามารถสิแท่งขึ้นมาเหนือดินได้ เพราะดินมันแข็ง เขาต้องคือเขาเกิดอยู่แต่เขาอยู่ใต้ดินเด้ เขาอยู่ทั้งใต้นั่นแหละครับผมเขานอนถ่าฝนอยู่เขาเขาก็ได้แต่ถ้าเกิด ผู้ใดหว่านก่อนหมู่มันแล้ง เขา ฝนบ่มาจักเทื่อดินขาดความชุ่มชื้นหยังเขาก็ตาย แต่ว่าถ้าสมมติฝนมาพอดีปั๊บ มันก็สิมาชะล้างหน้าดินฮะ ออก เขามันก็จังสิโผล่ขึ้นมาได้ดินก็สิยุบละลายลงไป นี่แหละครับ คือเราต้องสังเกตคือกันว่า ลักษณะการเกิดของเขานี่ แม้นสิเกิดง่ายแต่ถ้าหน้าดินแข็ง มันก็มีปัญหาคือกัน ปอเทืองก็คือกันครับผม เขาเกิดง่ายกว่าเขาอีก เขาบ่ต้องใส่ความซุ่มปานใดเนี่ย เบิ่งเนี่ย เขาก็บ่เกิดปานใดเด้ครับมีแต่ปอเทืองเกิดเลยอยู่นี่ที่ว่าแล้งๆแบบสิเห็นบ่ เขาก็ คือเกิดเพราะว่าผมเนี่ยสิ ตากดินก่อนเพื่อให้แต่ว่าตากบ่ให้แห้งเด้ครับผมให้มันมีความซุ่มพอดีกะว่าตีแล้วให้ดินมันแตกหน้าดินเนี่ยมันแตกเพื่อให้ปอเทืองของเราเนี่ย มันแทงขึ้นมาได้ มันจะเกิดดี พอมันเกิดขึ้นมาแล้ว บ่ต้องห่วงครับผม หลังจากนั้นก็ถ้าเกี่ยวอย่างเดียวปุ๋ยก็บ่ต้องใส่ ปลูกง่ายครับพ่อแม่พี่น้องครับผม เฮามีรถไถเองแฮ่งแต่ลดต้นทุนได้หลายฮะ ได้เทิงขายเมล็ดพันธุ์ ได้เทิงปุ๋ย ตอนนี้ผมปลูกได้สี่ห้าปีผมบ่ใส่ปุ๋ยก็ได้ครับผมปลูกปอเทืองแล้วผมก็หว่านข้าวเลย ผมก็ได้เทิงเทิงเงินจากขายปอเทืองเป็นพืชหมุนเวียนเสร็จแล้วผมก็ปลูกข้าวต่อ เฮ็ดข้าว เอ็น ซี โดยบ่ใช้สารเคมีและก็ปุ๋ย ร้อยเปอร์เซ็นต์ และก็บ่ได้ตั๋วพ่อแม่พี่น้อง เพราะว่าผมได้พิสูจน์และก็ได้เฮ็ดอีหลี คือบ่ได้ฮือตามผู้ใด ตัวนี้เป็นการทดลอง และก็ปฏิบัตินำมาปฏิบัติ จนเกิดผล และก็ฮู้ผลมันอีหลีว่ามันมันเป็นไปได้ครับ และก็บ่ได้โม้บ่ได้ที่สิขายเมล็ดพันธุ์เพราะว่าผมตั้งใจ ใจแล้ว ว่าผมสิปลูก ให้พัฒนาที่ดินแล้วก็เอาไป แจกจ่ายพ่อแม่พี่น้องที่สิเฮ็ดโครงการไปขอเมล็ดพันธุ์ปอเทืองมาเฮ็ดเป็นปุ๋ย ซึ่ง พัฒนาที่ดินก็ได้มา ให้หมู่ผมจัดกลุ่มเพื่อสิปลูกขายเมล็ดพันธุ์ให้พัฒนาที่ดิน ปกตินี่ถ้าเกิดพัฒนาที่ดินบ่ซื้อ ผมก็สิปลูกนิดๆหน่อยๆไว้ขายเองสำหรับผู้ที่เคยใช้ เขาก็มาซื้ออยู่ตลอดเวลา แล้วก็ซื้ออยู่ประจำ ฮะ ซื้อตลอดทั้งปีนั่นแหละครับผม นี่ กลางคืนก็มา เห็นบ่ ถ้าหลังจากเก็บเกี่ยวข้าวปั๊บนี่ เขาสิแล่นมาหาซื้อเลยปอเทือง ผู้ที่เคยใช้ เขาฮู้ ฮู้ครับว่า มันเป็นไปได้ ที่ผลิตข้าวแบบ บ่ใส่ปุ๋ยเลย เป็นไปได้ครับ และ มันผู้ใดเคยเอาปอเทืองไปหว่านเนี่ย คุมหญ้าได้พร้อมครับ เทิงข้าวงาม หม้องใดเคยมันมีหญ้าหลายๆ ข้าวบ่ค่อยเกิด เอาปอเทืองไปหว่าน ข้าวเกิดดี ให้ผลผลิตสูง บ่เคยได้ข้าวก็ได้ข้าว นี่แหละครับ พ่อแม่พี่น้องก็สิเห็นแล้วว่า ท่านก็ มองลงไปทุ่งนาประมาณ ยี่สิบกว่าไร่ของผมนี่ ผมหว่านเบิดครับปอเทืองฮะ นี่ครับเทิงโน่นก็หว่านเด้ ปกติอยู่สวนผมนี่ ผมก็หว่าน แต่ว่ายายครับแม่เฒ่าผมเราบอกว่าบ่มีหม้องเลี้ยงควายผมมีควายอยู่สามตัวผมก็จำเป็นจะต้อง จงเอาไว้ ไว้เลี้ยงควายครับ นี่ครับควายผมก็อยู่พุ่นแหละอยู่ใต้ร่มไม้พุ่นแหละจักสิเห็นบ่เนาะนี่ พ่อแม่พี่น้องครับผมเห็นบ่ ท่านเดี๋ยวผมมาเบิ่งหม่องที่จุด ที่ว่า โอกาส คือลักษณะดินนี่ ถ้าแม่นเฮาไถเป็นร่องจั่งซี้เนี่ย มันเกิดดีก็จริงเด้อ <laughs> พ่อแม่พี่น้อง ควรสิกบกบไอ้ คลองเนี่ย <laughs> อันนี้ผมขี้คร้านเนาะบ่กบเนาะ เกิดดีก็จริงครับแต่ว่าสิเป็นข้าวหรือปอเทืองก็ตามครับ เวลามันใหญ่มามันบ่ค่อยได้ผลผลิต มันดินคือลักษณะดินเนี่ย บ่แม่นสิเป็นอิหยังก็ตามเป็นพืชมันสำปะหลังเป็นปอเทืองเป็นข้าวเขาก็ต้องการที่ ได้ คือการชอนไชของรากเขาเนี่ยเขาต้องการหากินไปได้ไกล ดังนั้นเขาต้องการที่สิไถลึกๆไถดินให้ลึกๆเพื่อที่ว่า เวลานี่รากเขาสิออกหากินหลายเขาสิแตกพุ่มออกไปหากินได้ทั่วทีปทั่วแดน เขาแฮ่งมีรากหลายแฮ่งแต่เดินทางไปได้ไกลเขาหากินได้ ได้ไกลแฮ่งแต่เขาเจริญเติบโต แต่ว่าถ้าแม่นเป็นซุมหมู่ที่ในร่องในหยังนี่เบิ่งเขาเกิดดีก็จริงอยู่แต่ว่า ดินมันตื้น รากเขาเนี่ย มันบ่สามารถสิชอนไชออกไปใน ในพื้นที่กว้างๆอิหยังเขาบ่สามารถที่สิ แตกรากออกมาตึงไนโตรเจนหาอาหารเทิงอากาศได้ ฮะ นี่ครับผม เรามันก็สิเป็น บริเวณจำกัด คือดินดินมันมันบ่หลาย เขาก็บ่สามารถที่ผลิตรากได้หลายแต่ถ้าว่าเราไถลึกๆนี่ดิน ขึ้นพูนๆหลายๆเนี่ยรากเขาสามารถสิแตกพุ่มออกไปตามขี้ดินเนี่ยครับ คือการกินอาหารของเขานี่เขาบ่แม่นว่าสิกินอยู่ในขี้ดินอย่างเดียวเขาเขาไปตึงอยู่เทิงอากาศคือกัน หากินกินในหมอก ในอากาศในหยัง เขาเฮ็ดได้ครับ นี่แหละครับผม พ่อแม่พี่น้องครับพืชแต่ละชนิดก็ตาม เราต้องเข้าใจเราต้องศึกษา ฮะ นี่ครับผม ปลูกหลายบ่ ยี่สิบไร่นี่ บ่แม่นบ้าตามวิชาการ แต่ว่านี่คือการปฏิบัติ และก็นำมาทดลองเห็นจริง แล้วก็ปลูกมาได้โดนแล้ว แล้วก็สิปลูกไปเรื่อยๆครับผม สำหรับคลิปนี้ ผม ก็ขอจบเพียงเท่านี้ก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ